สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับ คลิปนี้นะครับเรามาพูดคุยกันเรื่องกีตาร์กันแบบสบายๆ แบบไม่มีสคริปต์เลยนะ แต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่งหาว่าผมขี้โม้นะครับ จากคอนเทนต์วิดีโอแล้วก็ที่หน้าปกที่บอกว่าพันเดียวเท่านั้นสำหรับกีตาร์ตัวนี้พันเดียวจริงๆนะครับ แต่มันไม่ใช่ หนึ่งพัน บาทนะ มันคืออีกแค่ หนึ่งพัน Subscribe นะครับ จากที่ผมได้เคยทำคลิปนะ แจกกีตาร์ไป แล้วก็ทำคลิปแบบขอยืมกีตาร์ไปเล่นหน่อย ก็เพื่อนๆคนไหนลองไปดูย้อนหลังได้นะครับ ก็จะทราบถึงที่มาที่ไปของกีตาร์ Tokai ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Tokai ตัวนี้ก็จะเป็นกีตาร์ที่ผมจะแจกฉลองครบ ห้าหมื่น Subscribe นะครับ และตอนนี้ก็ สี่หมื่นเก้าพัน Subscribe แล้วนะ เหลือแค่ หนึ่งพัน Subscribe เท่านั้นนะ ก็จะครบแล้วนะครับ ยังไงช่วยกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็หาเพื่อนๆนะครับ มากด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ใครอยากคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับกีตาร์ตัวนี้ แล้ววันที่ผมจะแจก ใครอยากมาลุ้นกันก็มาลงชื่อทิ้งๆกันไว้ก่อนที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ผมเนี่ยยังไม่เคยได้ทำคลิปที่แบบว่า รีวิวหรือว่าแบบบอกถึงสเปคต่างๆเลย คลิปนี้เราก็จะมาพูดคุยกันละกันว่ากีตาร์ตัวนี้มีสเปคอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวมาลองเสียงกันเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับกีตาร์ Tokai เนี่ยถือว่าเป็นกีตาร์ใน range ราคาที่ผมคิดว่ามันคุ้มค่าที่สุดนะ ผมเลยแบบซื้อมาแจกเพื่อนๆนะ เพราะตอนนั้นผมซื้อมาในราคา สองหมื่นสี่พัน นะ ตัวนี้ สองหมื่นสี่พัน เป็นกีตาร์ Made in Japan นะครับ แต่ที่คุณพีทปีเตอร์ซอลนะครับ อันนี้ถ้าเรียกชื่อผิดขออภัยนะครับ ได้ทำคลิปไว้ว่าแบบกีตาร์ซื้อได้ก็ซื้อซะ เพราะว่าเราจะไม่เห็นกีตาร์ราคานี้อีก เรื่องจริงนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ ที่เว็บไซต์ของ MusicPlant นะครับ Tokai ก็จัดจำหน่ายโดย MusicPlant นะ ขึ้นราคาแล้วตัวนี้นะครับ เป็น สามหมื่นสี่พัน ครับ ทุกคนคิดดูครับ จาก สองหมื่นสี่พัน ขึ้นราคามาเป็น สามหมื่นสี่พัน นี่หลายเปอร์เซ็นต์มากเลยนะครับ ใครได้กีตาร์ตัวนี้ไปเท่ากับว่าคุณจะได้กีตาร์ในราคา สามหมื่นสี่พัน หรือถ้าเอาไปขายเป็นมือสองเนี่ย ยังไงก็ยังขายได้มากกว่ามือหนึ่งที่ผมซื้อเลยนะ อันนี้ก็ถือว่ายินดีล่วงหน้านะครับ แล้วเรามาดูกันถึงสเปคตัวนี้เลยนะครับ body ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไม้ Alder นะ ในสเปคในเว็บไซต์ของเขาก็เขียนว่าเป็น Alder สองชิ้นนะครับ นี่ให้เพื่อนๆยนโฉมนะ สีดำนะครับ สีเนี่ยเป็น finish สีแบบ poly นะครับ อืม นี่ให้ดู กันใกล้ๆเลย อ่า แล้วก็เป็นสไตล์แบบ classic Strat นะ ก็เป็นสาม single coil นะครับ มีหนึ่ง volume นะครับ แล้วก็สองโทนนะ selector ห้า ทางนะครับ แล้วก็ทางปิกอัพเนี่ยเป็นปิกอัพของทาง Tokai เองนะครับ เขาใช้ชื่อรุ่นว่า Tokai Original เอส ที Vintage เอ็ม เค สาม นะครับ ทั้ง สาม ตัวเลย ส่วนหย่องตรงนี้นะครับ ก็เป็นหย่องแบบ tremolo นะ จะเป็นแบบเหล็กพับนะครับ สไตล์วินเทจนะ อืม ประมาณนี้นะสำหรับฝั่ง body แล้วก็วงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่คอนะครับ คอก็เขียนว่าอะไรเอ่ยแป๊บหนึ่งนะ ไม่มีสคริปต์จริงๆ ขออ่านก่อนลืมแล้วโห ซื้อมาประมาณ สี่ห้า เดือนแล้ว คออันนี้นะครับ เป็น Canadian Maple นะครับ ด้านหลังนี้ ลองดู ปุ๊บ ขาวๆเลย สวยงามมาก อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อีนี่พันกันแล้วขอถอดแจ็คออกก่อนแล้วกัน โอเคครับ แล้วก็ส่วน fingerboard นะครับ ก็จะเป็น rosewood นะครับ เป็น rosewood ชิ้นเดียวเลย fret นะครับ เป็น ยี่สิบสอง fret นะ แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ดิ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อ๋อ ยี่สิบสอง fret ถูกแล้วครับ fret เป็น ยี่สิบสอง fret นะ แล้วก็เป็น fret ของ Senko Make in Japan นะครับ ส่วนลูกบิดนะครับ เป็นลูกบิดของโกโตะนี่ก็จะเป็นลูกบิดแบบวินเทจนะครับ มีอะไรอีก แล้วก็สายนะครับที่เขาแถมมาเนี่ยก็จะเป็นสายของ จี เอช เอส นะครับ เบอร์ เก้า นะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าแบบผมเปลี่ยนไปหรือยังอะ่ะ มันนานมากแล้วนะครับ สเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ไม่แชร์ไม่ได้ คอ คอเป็น U shape นะครับ ซึ่ง U shape เนี่ยก็จะออกใหญ่นิดนึงนะ แต่ผมอยากแชร์ประสบการณ์ของผมเลยคือ ผมเป็นคนไม่เกี่ยงเรื่องขนาดของคอครับ คือเวลาเจอคอใหญ่ผมก็จะปรับตัวเองเนี่ยให้เข้ากับคอที่ใหญ่ หรือเจอคอเล็กก็จะปรับตัวเองให้เข้ากับคอที่เล็ก เพราะว่าแต่ละคอครับมันมี character แล้วก็มีเสน่ห์ของมันนะ อย่างเช่น คอใหญ่เนี่ยเสียงมันก็จะแบบกังวานเสียงมันจะกลมนะ สังเกตดูพวกกีตาร์วินเทจเนี่ยจะคอใหญ่ หรือว่าคอเล็กคอบางเนี่ยมันก็ทำให้เราเล่นง่าย เสียงมันก็อาจจะบางๆ ซึ่งเสียงบางผมเคยพูดบ่อยๆ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ เวลาไปเล่นอยู่ในวงมันอาจจะ cut through ออกมา มันอาจจะมีความใสนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานเลย เพราะฉะนั้นสำหรับผมเลยเจอคอเล็กใหญ่ไม่กลัวเลยนะครับ ผมคิดว่าเราต้องปรับตัวให้เข้ากับ character ของกีตาร์นั้นๆนะครับ โอเค คิดว่าน่าจะหมดจริงๆแล้วสำหรับสเปคนะ เดี๋ยวทีนี้เรามาทดลองเสียงกันนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวขอเสียบใส่แจ็คก่อนนะครับ แล้ววันนี้ก็อุตริแล้วก็วิตทานมาก <laughs> คิดว่าจริงๆ ไม่ควรทำแบบนี้ แต่ว่าเนื่องจากยังต่อ sound card กับ MacBook อันใหม่ไม่ได้นะ มันเป็น เอ็ม วัน มันไม่เจอ driver ผมก็เลยอัดเข้าเครื่องซูม แต่ว่าตอนนี้ผมอัดแบบผมไม่ได้ยินเสียงตู้แอมจริงๆเลย ผมเล่นกีตาร์เปล่าๆเลยเนี่ย เหมือนเพื่อนได้เพื่อนๆได้ยินอย่างเงี้ย เนี่ยจริงๆคือเสียงแบบเนี้ย อ่ะก็เดี๋ยวมาลองกันดูแล้วกัน ลุยๆไปด้วยกันนะ ก็มาเริ่มกันที่ปิกอัพแรกนะครับ ที่ตัว neck นะครับเสียงก็ผมบอกไม่ได้เลย <laughs> ว่าเป็นยังไง เพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงจริงๆ แต่ว่าสัมผัสที่ได้เล่นก็ยอดเยี่ยมครับ สมกับเป็นกีตาร์ Made in Japan มากๆ เฮ้ย ดีใจแทนคนที่จะได้จริงๆ อ่ะ ต่อไปนะครับ เรามาดูปิกอัพผสมนะ เดี๋ยวเหมือนสายจะเพี้ยนหรือเปล่าโอเค เอาประมาณหนึ่งนะ จะได้ไม่เสียเวลาง่วงนอนแล้วครับ อยากเข้านอนแล้ว อ่ะ ลองดูนะ อืม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราตั้งสายกันทุกคน ไม่ไหวแล้ว ผมทนไม่ไหวจะได้เช็คลูกบิดไปด้วย อืม ก็ลูกบิดนี่ให้สัมผัสโอเคนะ มันค่อนข้างแบบฝืด แต่ว่าฝืดของผมในที่นี้ก็ไม่ใช่ฝืดแล้วมันแย่นะ เวลาฝืดมันก็ทำให้ตั้งง่ายนะครับ พูดถึง part อะไหล่ทั้งหมดเนี่ย ในราคา สองหมื่น ปลายๆเนี่ย ณ ตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ สองหมื่น แล้วนะ ผมถือว่า <coughs> ยอดเยี่ยมเลยนะ คุ้มราคามากๆ อ่ะ ได้ละ ทีนี้มาดูกันต่อที่ ปิกอัพ ตัวกลางนะครับ อ่า ประมาณนี้ ต่อไปมาดูนี่เลยที่ ปิกอัพ ผสมนะครับ นี่ตัวกลางกับตัว bridge นะครับต่อไปครับ ปิกอัพ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัว bridge นะครับโอเค ทั้งหมดแบบเร็วๆนะ ก็เสียงประมาณนี้ ผมไม่วิจารณ์แล้วกันว่าเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้แบบผมลองผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงออกแอมมันเป็นยังไง แต่ว่าณ feeling ที่ผมเล่นเนี่ย ผมชอบมากนะครับ ก็ยังไงทุกคนนะครับ อย่าลืมมาลุ้นกัน และ ห้าหมื่น ผมจะไลฟ์แจกนะครับ ก็กติกายังไม่บอกว่ายังไง เดี๋ยวจะบอกวันไลฟ์เลย รับรองว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ได้ลุ้นเท่าเทียมกันแน่นอนนะครับ แล้วก็รอติดตามกันนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ครับ แล้วก็เช่นเคยครับ ใครอยากเล่นกีตาร์กับผม อยากพูดคุยกับผมเป็นการส่วนตัวนะครับ ทักมาได้ที่เพจทาง Facebook หรือว่า Instagram นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ กับตัวไกลตัวนี้นะครับ พันเดียวเท่านั้น พัน subscribe แล้ว แจกแน่นอน แล้วเจอกันครับทุกคน สวัสดีครับ